สมบัติพ่อครับ สมบัติของพ่อผมเมื่อ30 ปีก่อน เป็นสมบัติของพ่อที่เหลืออยู่ครับ เมื่อ30 ปีก่อน พ่อเคยใช้ นี่คือสมบัติของพ่อครับที่หลงเหลืออยู่ <laughs> เมื่อ30 ปีก่อนนะฮะ พ่อเคยใช้อุปกรณ์เหล่านี้ในการทำอู่ พ่อ อาจจะทำไม่สำเร็จ แต่ว่า วันนี้ผมได้มีโอกาสที่จะเปิดอู่แล้วแหละนะครับ ผมก็ มาขอเครื่องมือพ่อ เอาไปต่อยอด เอาไปทำมาหากิน วันนั้นพ่ออาจจะทำไม่สำเร็จ แต่อยากให้พ่อรู้ว่า ลูกคนนี้เลยแหละ จะสานฝัน ของพ่อเอง ลูกคนนี้จะทำให้พ่อเห็นว่า ลูกทำได้สำเร็จ แต่วันนี้ ขอเครื่องมือ คุณพ่อไปต่อยอดก่อนนะ มันฝืดนะฮะ ไม่ติด มันฝืดครับ เนื่องจาก30ปีแล้วไม่ได้ใช้ ฝืดครับ30ปีอะไม่ได้ใช้อะคิดดูแล้วกัน <laughs> ฝืดไปหมดเลย เอาจะหมุนไหม ขอจดน้ำมันหน่อย หยดน้ำมันน่าจะดีขึ้น เอาสู้ ไอ้หนู สู้ๆไอ้หนูสู้ๆ สมบัติพ่ออย่าล้อเล่นนะฮะ30ปีก่อนพ่อเคยใช้ มันเป็นเวลานานมากเลยนะ30ปีเนี่ย <laughs> มันเป็นเวลานานพอสมควร จะได้มีโอกาสใช้อีกครั้งหนึ่งละ เป็นไงล่ะไอ้หนู สู้ๆนะไอ้หนู สู้ไหมไอ้หนูสู้ไหม ไปสู้ด้วยกันไหม ให้โอกาสหนูหน่อยดิ30ปีแล้วที่หนูไม่เคยโดนเสียบปลั๊กมาเลย ให้โอกาสหนูหน่อย หนูเพิ่งได้เสียบปลั๊กเดี๋ยวนี้แหละ 30 ปีแล้วไอ้หนูเอ้ย ไอ้หนูไม่เคยหมุนเลย30 ปีแล้ว เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ พอได้ไหมไอ้หนู สู้ไหมหนู เราจะไปสู้ด้วยกันไหม โอเคไหมหนู พร้อมไหม วันนี้ข้ามาปลุกเจ้าหน่อย สองตัวนี้ก็ยังใช้ได้นะ ลองต่อสายไฟดูแล้ว ก็หมุนปกตินะฮะ อาจจะใช้มือหน่วงช่วยหน่อยๆ เนื่องจากความเก่าสตาร์ทไม่ค่อยดี จุดสตาร์ทไม่ค่อยดีก็ต้องใช้มือหมุนช่วยนิดนึง ยังติดอยู่นะครับ สองตัวนี้ก็ยังใช้ได้ เดี๋ยวจะเอาไปโมใหม่นิดนึง พ่อเก็บมาไว้30 กว่าปี ยี่ห้ออะไรเนี่ย ขอดูหน่อย ฮิตาชิ ชื่อนี้คุณมั่นใจ อันนี้ ยามา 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 ยามาบิ ยามาบิชิเหรอ ยามาบิชิ นี่ก็อีกหนึ่งตัว ตัวนี้ก็ยังใช้ได้ แต่ต้องใช้มือหมุนช่วยนิดนึง เราพร้อมจะไปสู้ด้วยกันไหมหนู ตัวนี้เป็น แท่นตัด น่าจะยังพอใช้ได้ เดี๋ยวเปลี่ยนสายพานใหม่แล้วก็ ล้างเกี่ยวกับ คราบสกปรกแล้วก็ อัดจระบีใหม่ หยอดน้ำมันใหม่ ก็น่าจะโอเค ดูสวิตช์พ่อเขาทำ นี่ พ่อทำสวิตช์ไว้ดูดิ โอ้โห แจ๋วอะ อ้าว ไม่หมุนครับ ไม่หมุน ใช้มือผลักช่วยหน่อย มันยังฝืดนะฮะ จุดสตาร์ทไม่ดี เดี๋ยวต้องเอาไดไปโมนิดนึงเนาะ เนื่องจาก ไดมันเก่าแล้ว ไม่หมุนครับ ต้องใช้มือหมุนช่วย ก็พอได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปโมใหม่เอา หยอดน้ำมันนิดนึงก็ใช้ได้ อาจจะมียังบางตัวยังมันที่มันยังฝืดอยู่ โอเค เราไปสู้ด้วยกันแน่หนูนะ